เฮ้ย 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 ทำอะไรเนี่ย
Ooh, want to ให้โอกาสได้ไหม Yeah, yeah.
ความรู้สึกสดๆตอนนี้หลังจากลงเวทีเป็นไงครับเพื่อน
ยังโชว์ได้อีก
อ๋อ
ฮัลโหลทุกคนนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังวิ่งขึ้นไปซ้อมที่ห้องซ้อมเลยนะครับ เพราะว่า late มา late ตื่นสายนะครับ ขนาดขนาดบ่ายแล้วอะเอ้ยหมอ พักอยู่เหรอ ใช่ครับพักห้าทีครับ โอเคเจอกันครับ เธอมองมา อยากจะโดนไฟช็อตก่อนใจ Such a ซ้อมวงเสร็จแล้วนะครับผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ มาสายนิดหน่อยก็เลยมีเวลาซ้อมนิดหน่อย ไม่ครบทั้งหมดเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าหน้างานจะเป็นยังไงนะครับ ไปเจอกันที่งานปตทครับเจอกันนะครับบ๊ายบาย
ด้านหลัง Impact เลยอะค่ะ
You get to know you now.
มาทำอะไรครับเพื่อน
ถามอีกแล้ว
เดี๋ยวเขาไม่รู้
คอนเสิร์ตไงครับ วันนี้อยู่ที่คอนเสิร์ตที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับเป็นแบบ
เดินอ้อมไปหนึ่งรอบเพื่อหาตี
ข้างนอก
เบอร์เกอร์
All those times that show me
ป้าย
ขวาซ้าย สิบห้านาที standby ตื่นเต้นไหมครับวันนี้
ก็พารากอนเอ้ยอะไรนะอิมแพ
อิมแพ็ค
วันนี้คืออ่านไลน์กลุ่มอะเข้าธีม
วอนเธอให้โอกาสได้ไหม Yeah, yeah. Ooh, วอนเธอให้โอกาสได้ไหม Yeah, yeah.
พร้อมนะครับ
พร้อมครับตามที่ครับนอนวนกับยัง
เขาจะจบแล้ว
เออเหลือพี่พี่พี่ปั๊บใช่ปะเออสวัสดีพี่ปั๊บดีกว่า
โอ้ไม่ได้
แฟนๆ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
เออบิ๊กบิ๊กโบครับ
แม่ละโอเค ครับผมเดี๋ยวผม
ครับ
โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้คิวที่กำลังจะไปขึ้นเวทีแล้วนะครับตื่นเต้นมากนะครับ Impact Arena Main Hall เลยนะครับ ก็ยังไงช่วยเชียร์เป็นเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันบนเวทีครับผม ตื่นเต้นมากๆนะครับ ที่ได้มาร้อง Impact Arena บรรยากาศเดิมๆสวัสดีครับยอดบอย ขอดูแท่งไฟของเราหน่อยครับยอดบอย เยอะเหมือนกันชั้นสองครับ ฮ่าฮ่า ปีนี้นะครับจะมีอัลบั้มใหม่นะครับมา ฝากทุกๆคนนะครับขอฝากเนื้อฝากตัวได้ไหมครับ แฟนคลับของน้อง No one else น้องเอิร์ธเอ้ยน้องอิง นะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวได้นะครับเดี๋ยวจะมีอัลบั้มใหม่นะครับชื่อว่าเพลง Touch My Body นะครับ สงสัยจะถึงเวลาที่ ต้องลงไปเจอทุกคนแล้ว สวัสดีครับ เป็นผลิตโชคนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับ ที่ได้เจอทุกคนในวันนี้นะครับ ดีใจมากครับที่เห็นทุกคนมีความสุขนะครับ อย่าเพิ่งไปนะครับ เดี๋ยว The Toy มา เดี๋ยวพี่ปั๊บมานะครับ จะมากเกินไปไหมครับถ้าผมขอเดินรอบเลยนี่แหละครับเขาเรียกว่าคอนเสิร์ตที่ใกล้ชิดกันจริงๆนะครับต้องขอบคุณปตทนะครับ เธอจะเป็นคนแรกที่คิดถึงตอนตื่นนอน ใครมี Twitter บ้างครับ ใคร follow ผมแล้วบ้างครับ เพราะว่าตอนนี้ follower น้อยมาก อยากได้ follower จาก Peck Palit นะครับ P E C K P A L I T นะครับ กด follow ดูจากช่องไลน์ก็ได้ ขอให้กด follow ไปก่อน แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ก็จะเป็น Facebook Twitter นะครับ แล้วก็ Instagram TikTok ก็มีนะครับ แล้วเร็วๆนี้ก็จะมีเป็นบล็อกเกอร์ด้วยนะครับ เข้าไป subscribe ได้ที่ Peck Palit Official นะครับ ฝากด้วยนะครับ รู้ไหมครับว่าผมชื่ออะไร อาใช่ชื่อเป๊ก แต่ว่าคนที่ไม่สบายทางหูใช่ไหมครับ เขาจะไม่ได้ยิน ดังนั้นเขาจะไม่ทราบว่าเราชื่ออะไรนะครับ เขาจึง name ผมตั้งชื่อผมว่า จมูกยาว และจะรัก เธอ ตลอดไป
เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ มันเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวว่ามาสิ
โอ้โห ยกภูเขาออกจากอกแล้วครับ
ความรู้สึกสดๆตอนนี้หลังจากลงเวทีเป็นไงครับเพื่อน
ยังโชว์ได้อีก
อ๋อ งั้นเดี๋ยวขึ้นไปขอเขาอีกรอบ
แต่มันต้องนั่งโชว์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เล่นคอนเสิร์ตมาเหนื่อยๆทานข้าวกันนะเพื่อนๆ วันนี้เป็นไงบ้างคอนเสิร์ต
คุณเป็นไงบ้างครับคุณได้คุณได้ อยู่ตรงไหนของคอนเสิร์ต
อยู่กับคุณทุกตรง
ได้ลงไปข้างล่างป่ะครับ
ไปครับเดินนำหน้าคุณอยู่นะครับ
เออเหรอ
<laughs> สนุกครับวันนี้เล่นเสร็จแล้วเป็นไงบ้างครับ
ให้คะแนนตัวเองหน่อยดิ
เออจะให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่สำหรับวันนี้ อ๋อเหรอ เจ็ดแล้วอีกสามไปไหนยากเลย
เต็มร้อยหรือเปล่า
เนี่ย
สวัสดีเพื่อนๆหน่อย
สวัสดีครับวันนี้มาทักทายเป๊กครับ
อ๋อนี่จะไปไปแล้ว
ได้อะไรเจอกันเจอกันครับ ครับ ครับ
สวัสดีครับ อันนี้คือปกติก็คุยสนิทกับพี่ๆเขาอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ ครับใช่
ขอบคุณครับ
คือโตมาด้วยกันเราก็ เออกินกัน
เออ
เออดื่มน้ำมันด้วยกัน ครับตอนนี้ก็เสร็จ คอนเสิร์ตแล้วนะครับเราก็ได้เจอกับแฟนๆนะครับก็เขามาส่งเรานะครับก็อาจจะขอตัวนะครับเดี๋ยวไปเจอกับแฟนๆข้างหลังก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกัน <laughs> ฮัลโหล